เดี๋ยวขอลอง เจ็ดครั้งปาฏิหาริย์ในการสุ่ม ruby หน่อยดีกว่า หก เจ็ด ไปเลย ไม่ได้ก็น่าจะต้องรอรอบหน้านะ เพราะว่าเราก็จะไม่ทำการถลุงไปมากกว่านี้แล้วนะครับ เพราะว่าคน ruby ค่อนข้างจะหายากและราคาแพงมากๆเลยนั่นเองครับ มา สวัสดีครับสมาชิกและตอนนี้ก็อยู่กับ TanThames อีกแล้วนะครับ และวันนี้นะครับผมจะมาทำการเปลี่ยนตั๋ว Gacha ห้าใบให้กลายเป็นเรนเจอร์ตัวเก่งนั่นเองครับ ซึ่งเรนเจอร์ตัวเก่งในรอบนี้ก็คือเจ้าม็อบจากโคลาโบม็อบไซโคหนึ่งร้อยนั่นเองครับ และทำไมถึงต้องเป็นเจ้าม็อบเท่านั้น เพราะว่ามันเป็นตัว damage ธาตุไม้ที่ทีมผมนะครับยังต้องการอยู่ต้องการโหยหาเลย เพราะว่า damage ธาตุน้ำนะครับก็จะเป็นทางด้านของริมูรุ damage ธาตุไฟก็จะเป็นทางด้านของท่านไอซ์นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทีมของผมยังไม่มี damage ไม้ตึงๆนั่นเองครับ เพราะว่าการที่ผมจะตี พี วี พี แต่ละรอบนะครับ แล้วผมกดเจออันเบโดนะผมบอกเลยว่าปวดหัวกับมันมากๆเลย เพราะว่าไม่มีตัวอะไรที่จะไปกำจัดมันลงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาหาเจ้าม็อบกันนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวพอมาดู status ของเจ้าม็อบก่อนเลยดีกว่า ม็อบนะครับเป็นไหวพริบธาตุไม้นะครับ skill แรกนะครับเป็น skill damage ยกเลิกอมตะของศัตรูสร้างความเสียหาย สามพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบนะครับก็จะเป็นทรงเดียวกับเจ้าบราวล็อกเลยนั่นเองครับแล้วก็มีความกว้าง skill อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ จุดนั่นเองครับส่วน skill ที่สองนะครับเป็น skill buff ที่ครบเครื่องมากๆเนื่องจากมีทั้งการสร้างอมตะแล้วก็ฮิวเลือดแถมยังมีเพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะของพรรคพวกอีกนะครับทางด้านล่างของอ่า ultra นะครับก็อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ล่างของ hyper แล้วก็เก้าดาวจะมีอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีความกว้างการ buff อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ จุดเลยนั่นเองครับผมบอกเลยว่า ตึงมากๆแล้วก็ความสามารถติดตัวของมันนะครับก็เป็นความสามารถกลุ่มม็อบไซโคหนึ่งร้อยนะครับอ่าแล้วก็ skill hyper นะครับก็เป็น skill ใหม่นะครับที่เพิ่งได้เข้ามานั่นก็คือการลอบสังหารนะครับก็คือการมันจะทำการสุ่มติดศัตรูนะครับตายไปหนึ่งตัวจะแสดงผลเฉพาะ พี วี พี และ Guild War แล้วก็จะแสดงผลเมื่อเจ้าม็อบนะครับออกไปปฏิบัติการต่อสู้แล้ว ห้า วินาทีนะครับแล้วก็มี cooldown อยู่ที่ สาม วินาที และม็อบนะครับสามารถอัปเกรดเป็น เก้า ดาวได้ และความสามารถ เก้า ดาวที่เด่นๆของมันเลยก็คือการโจมตีครั้งสุดท้ายหรือว่า last attack นั่นเองครับก็คือถ้าเกิดเจ้าม็อบตายนะครับก็จะสุ่มติดหนึ่งในสอง skill นี้ขึ้นมาใช้นั่นเองครับอ่า และตอนนี้ตั๋วของผมก็มีอยู่ ยี่สิบ ใบนะครับผมก็คิดว่าเจ้าม็อบของเรานะครับจะออกมาอย่างรวดเร็วนั่นเองครับเพราะว่าเราก็จะได้ save ตั๋วนะครับไปทำการหาแสงมืดเดือนหน้านะครับอ่าก็จะได้แบบสุ่มแบบเยอะๆหน่อยแต่ว่า ผมก็คิดว่าตั๋วนะครับ ยี่สิบ ใบนะก็ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงสูงแล้วก็มีโอกาสได้อยู่นะถ้าเกิดมันจะออกนะครับสิบใบ ยี่สิบ ใบมันก็ออกนั่นเองครับ ไม่อยากจะลามไปรูบี้เลยนะ โอ้โหมูลนักปล้นนะครับอันนี้ผมมีแล้วนั่นเอง ไปต่อเลย อาจจะใช้รูบี้รามนิดนึงนะ เพราะว่าค่อนข้างจะเก่งนะ ผมอยากได้ไม่ใช่ มันไม่ มันไม่ได้เก่งแบบเก่งมากๆหรอก แต่ว่ามันก็เก่งมากอยู่ดีอะ แล้วทีมผมก็ต้องการ damage ธาตุไม้อย่างรุนแรงมากๆเลยนะ ถ้าเกิดทีมผมจะต้องการไปต่อนะ มันจะต้องหวังพึ่ง damage ธาตุไม้แบบสุดๆเลย แต่ว่าถ้าเกิดรอบนี้ไม่ได้ก็น่าจะต้องเก็บกักตั๋วนะครับ แล้วก็รอเพิ่มโอกาสรอบหน้า แล้วก็ทำการเปิดหาใหม่นั่นเองครับ โอ้โห เราต้องไม่ย่อท้อนั่นเองครับ เดี๋ยวขอลองเจ็ดครั้งปาฏิหาริย์ในการสุ่มรูบี้หน่อยดีกว่า หก เจ็ด ไปเลย ไม่ได้ก็น่าจะต้องรอรอบหน้านะ เพราะว่าเราก็จะไม่ทำการถลุงไปมากกว่านี้แล้วนะครับ เพราะว่าคนรูบี้ค่อนข้างจะหายากและราคาแพงมากๆเลยนั่นเองครับ มา ปึ้ง จบแล้วครับ จบแล้ว จบแล้ว เดือนนี้จบแล้ว ผมไม่เอาอะไรมากแล้ว อ่ะ โอ้ มาแล้ว yes ที่เหลือก็เจ็ดดงเจ็ดดาวก็มาเหอะครับ เพราะผมไม่สนใจแล้ว ผมอยากได้ตัวที่ผมอยากได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ออกมาตัวแรกเลย โอ้โห ถึงกับ X ไปหนึ่งที X ไปหนึ่งทีตอนนี้นะครับ ทีมของผมมี damage ครบทุกธาตุเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวขอย้ายตัวบินนะครับ ไปเป็นทีมที่สองนั้นเนื่องจากนะครับ Diablo นะครับ จะเป็นทางด้านของแท้งนะครับ แล้วก็ damage ธาตุน้ำก็เป็นริมูรุ damage ธาตุไฟเป็นทางด้านของไอแล้วก็ damage ธาตุไม้ เป็นทางด้านของม็อบของเรา แล้วก็มีตัวรี skill แล้วก็ damage ที่เสมอทุกธาตุอยู่ก็คืออ่าทางด้านของแซลลี่พิชเชอร์นะ ธาตุมืดแต่ว่าจะตีสามเท่ากับธาตุแสงนะครับ นี่ โอ้โห ผมนี่ก็ซาบซึ้งใจจริงๆ อ่ะทำการปลดฮินาตะออกก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการใส่เป็นตัวบินแทนเข้าไปนะครับ ทีมผมก็จะค่อนข้างครบถ้วนสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ตอนนี้นี่ เจ้าม็อบมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะแนะนำการใส่เกียร์ฟรีหน่อยนะ การใส่เกียร์ฟรีของผมนะครับ ก็ง่ายมากเนื่องจากนี่เรามีสิ่งนี้นะครับ สิ่งที่เรียกว่าไม้กระทาแห่งเกียรติยศนะ แล้วก็ช่องกลางนะครับ ก็จะแนะนำเป็นทางด้านของรองเท้านะ แต่ว่าอ่ะมีรองเท้าอยู่พอดีเลย ก็เดี๋ยวจะทำการใส่รองเท้าให้กับเจ้าม็อบนะ แล้วก็ช่องสุดท้ายนะครับ ใครที่มีทางด้านของกระดิ่งคริสต์มาสก็แน่นอนว่าต้องใส่กระดิ่งคริสต์มาสอยู่แล้ว แต่ว่าผมนะครับไม่มีก็จะใส่เป็นทางด้านกระเป๋าออก skill นะ ให้เจ้าม็อบออก skill บ่อยๆนะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าเราจะต้องการเป็นทางด้านของอ่ะ damage นะครับอืมเดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าใช้อันไหนดีใช้กระเป๋าอันนี้ละกัน นี่นะครับเกียร์ฟรีก็จะประมาณนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดช่องกลางนะครับใครอยากให้เจ้าม็อบอึดๆหน่อยก็จะใส่เป็นพลังชีวิตก็ได้แต่ว่าด้วยความที่จุดยืนของเจ้าม็อบนะครับมีจุดยืนมากถึง สี่ร้อยสี่สิบ จุดก็คือยืนจุดประมาณกับเอมิเลียเลยอยู่หลังเอมิเลียสักนิดหน่อยด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยจะเป็นกังวลเท่าไหร่เลยแต่ตอนนี้นะครับมีการเพิ่มโอกาสนะครับการไม่ใช่เพิ่มโอกาสเดี๋ยวเขาเรียกว่า ตีบวกเรนเจอร์สองเท่านะครับตอนนี้ก็ ทำการยัดเป็นทางด้านของเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า ไอ ดี นี้นะครับค่อนข้างจะขาดของมากพอสมควรเลยนะจะต้องการทำการอ่าเขาเรียกว่าสร้างของมากพอสมควรเลยนะเพราะว่าการทำโคลาโบนะครับให้กลายเป็นเรนเจอร์ พี ร้อยนะผมแบบหาทำได้นะแต่ว่าค่อนข้างจะหาวัตถุดิบในการ เอามาอัปเกรดให้มันมารวมกันนะครับโอ้โหใช้เวลานานสุดๆเลยเพราะว่าผมต้องหวังพึ่งนะครับในการห้องผลิตวัตถุดิบจริงๆเพราะว่าค่อนข้างจะขี้เกียจฟาร์มนะครับแต่ว่าตอนนี้โอ้โห ทีมเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ perfect มากๆแล้วนะครับตอนนี้ก็น่าจะเหลือแค่ประมาณ damage ธาตุแสง damage ธาตุแสงก็ไม่รู้ว่าเดือนหน้านะครับ damage ธาตุแสงจะมาหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการเก็บการ์ดตัวยาวๆแล้วแน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้เดือนนี้นะครับผมก็มองเป็นทางด้านของเจ้าม็อบอย่างเดียวนะเพราะว่าอย่างอาลิสึนะครับที่เป็นน้องของม็อบนะครับก็เป็น skill ที่ค่อนข้างจะธรรมดามากและผมก็ไม่จำเป็นจะต้องหาตัวพวกนี้มาทำการ buff คะแนนวิ่งนะผมก็เลยคิดว่าจะพอแล้วนะอ่ะมันก็ธรรมดาแล้วก็คู่เทพอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวที่น่าจับตามองก็จะเป็นเอา ตู้ Gacha นะครับไม่ยอมเปิดเขาเรียกว่าเปิดหน้าเปิดตาเลเกนให้เห็นนะเดี๋ยวผมจะมาเปิดในสมุดสะสมให้ดูแล้วกันนะครับเลเกนนะครับนี่นะครับสร้างความเสียหาย สามพันเปอร์เซ็นต์ ลดหลบลดต้าน แต่ว่ามันไม่มีทะลุอมตะเพราะฉะนั้นจะใช้ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับแล้วก็ skill สองนะครับการ buff ของมันผมก็คิดว่ามันค่อนข้างจะธรรมดาไปมากๆนะยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังชีวิตนะแล้วก็มันจะมีเด่นๆที่จะเป็นความสามารถ hyper นะแล้วก็สามารถอัพเป็นเก้าดาวได้ผมก็ว่าไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าเนื่องจากถ้าเกิด skill มันไม่สุดนะแต่ว่าได้ความสามารถเก้าดาวเป็น last attack มันก็ค่อนข้างจะ ไม่จำเป็นอยู่ดีอะเอามาก็แบบใส่ skill เข่าไปอันนี้ใส่ skill เข่าแต่ว่าติดโล่อมตะก็ไร้ผลอยู่ดีนะแถมจุดยืนนะครับยังอยู่ที่จุดหนึ่งร้อยซึ่งผมก็มีทางด้านของ Diablo ที่เป็นแท้งยืนจุดหนึ่งร้อยแล้วซึ่งผมก็ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะเพราะว่ามัน มันยืนค่อนข้างจะไกลอ่ะมันเกินหนึ่งร้อยมันมันค่อนข้างจะเขาเรียกว่าแบบขยับมาแนวหลังเกินไปหน่อยแล้วผมอยากจะได้แท้งที่แบบยืนจุดห้าสิบ แปดสิบ หกสิบอะไรประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับแต่ว่านะครับวันนี้ก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จมากๆในการสุ่มเจ้าม็อบมาแล้วนะครับสำหรับสมาชิกทางบ้านท่านใดนะครับที่อยากจะได้ม็อบเหมือนผมผมก็ขอป้ายยาอีกหนึ่งรอบนะครับในการสุ่มหาเจ้าม็อบนะครับผมค่อนข้างจะคิดว่ามันออกง่ายมากเลยนะตั้งแต่ผมดูคลิปวิดีโอของคนอื่นที่ได้สุ่มนะครับแล้วก็ลองสุ่มเองทั้งสอง ไอ ดี ไม่มี ไอ ดี ไหนเสียหายหนักเลยนะครับอ่ะ สำหรับวันนี้นะครับ TanThames ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย